สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นสักชุดนะครับ นี่เป็นพระ นะเป็นพระกุนะเป็นพระกุ เป็นพระกุนะซื้อมา4 หรือ 500เนี่ยเอาสัก300แล้วกันนะ พระแท้นะครับ300 บาท เหรียญหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนะครับ70 ปีนะฮะอายุ70 ปีวัดป่า เอา400 บาทนะผิวไฟสวยๆเลย400 บาท แจกแม่ครัวหลวงพ่อกวยปี62เนื้ออัลปาก้าเอา400 บาทนะครับ แม่ครัวปี62เนื้ออัลปาก้า400 บาท ขุนแผนวัดจีนปี18นะครับพิมพ์กลางตัวหนังสือ ตั้งนะครับตัวหนังสือตั้ง ถ้าพิมพ์เล็กเป็นตัวหนังสือขวาง เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทหลวงพ่อกวยเสกชัดเจนนะครับประวัติชัดเจน สมเด็จไม้แกะ นะไม้แกะไม้เขาเรียกอะไรไม้งิ้วดำนะสมเด็จไม้แกะ ไม้แกะเก่านะฮะ สวยด้วยพุทธศิลป์สวย เอา500นะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ500 บาท เหรียญหลวงพ่อผาง ปี19งานสร้างพระเจดีย์ที่ลึกในงานจัดสร้างพระเจดีย์ เอาไป400เอา400 บาท เหรียญ ข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะครับวัดนาขวาง ปี2526นะ2526หลวงพ่อสุดปลุกเสกนะครับหลวงพ่อสุดปลุกเสกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปลุกเสกนะครับ หลวงเนื้อ วัดนาขวางนะฮะ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วเก่า เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วเก่า เอา500นะครับเอา500เลี่ยมจับขอบ เหรียญหล่อหลวงพ่อยิดเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน ปี37นะฮะเอา800นะครับแจกกรรมการทองแดงหน้ากากเงินแจกกรรมการ ขุนแผน อาจารย์ชุมชัยคีรีปี2511นะครับหลังดาบไขว้นะแล้วก็มี ข้างนะพอกข้างมาด้วย เอาไป 400พอ400 บาท สมเด็จหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี16นะครับสมเด็จหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี16
ระฆังระเบิดตุ้ม ระฆังระเบิดตุ้ม ระฆังระเบิดตุ้ม
สมเด็จหลวงพ่อเอียเนี่ยเอาไป600นะ600 บาท รูปหล่อหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรประมาณปี09นะครับ พระสวยคมชัดเลยเอาไป600พอนะ600 บาท เหรียญหลวงพ่อโอด ปี30เอา400 บาท ที่ระลึกศาลเจ้าพ่อดาบทองนะครับ400 บาท พระ กุ นะครับไม่รู้ที่เอา300เลี่ยมวินเทจ พระพรหมหลวงปู่เพิ่ม วัดป้อมแก้วนะพระพรหมหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วเนื้อตะกั่ว วัดป้อมแก้วเนื้อตะกั่ว เอา600นะครับ600 บาท รูปหล่อพระเจ้าตากเนื้อทองแดง ไม่ทราบปีนะครับ เอา400พอ เจ้าตาก400เหรียญ พระพุทธมิ่งมงคลปี2511ทักษิณมิ่งมงคล2511เอา400 บาทสวยแชมป์นะครับ400 บาท พระกุเนื้อดิน วัดดงตาลนะเขียนไว้วัดดงตาลนะครับเลี่ยมวินเทจ เอา400ปิดตาเนื้อสำริด นะครับปิดตาเนื้อสำริด เอา400 บาท เงินอยุธยานะครับเอาไป600 บาทเงินสมัยอยุธยา ตีตา ตีโค้ดนะครับ เอาไป600เหรียญ ฉลองสมณศักดิ์พระครูวิจัยธรรมกิจ จังหวัดสุโขทัยปี2501นะเอา600 บาท พระสวยดูง่าย รูปหล่อปู่ฤาษีนะครับ เอาไปแค่300 บาทพอ รูปหล่อปู่ฤาษี300 บาท ปิดตา ไม่รู้ที่เอา300 บาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลังยัน เอา400 บาท รูปหล่อสังกัจจายนะ รูปหล่อสังกัจจายหลังเลขหนึ่งไม่รู้ที่ เอา300หลวงพ่อสงฆ์นะครับหลวงปู่สงฆ์หลวงพ่อสงฆ์2 เหรียญ เอา400 บาทนะครับปี20กับปี20ทั้งคู่เลยเอา400 บาท หลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวนสายสิญจน์ไหม แล้วก็เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจวนปี18คู่นี้เอา700นะครับ700 บาท แล้วก็เป็นหลวงพ่อนงล็อกเก็ตฉากทองนะครับหลังจีวรเกศาโรยพลอย แล้วก็เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ปี58หลวงพ่อนงคู่นี้เอาไป800นะครับ800 บาท ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลย ลูกค้าใหม่นะครับ add ไลน์นะ add ไลน์ ค้นหาจาก ID Line นะครับ ACALVETE นะครับถ้าค้นหา ID Line ไม่เจอก็ค้นหาจากเบอร์โทร 0967276947 นะครับสวัสดีครับ